สวัสดีกันเลยนะฮะกลับมากับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็อยู่กับอยู่กับเกม Hearts of Iron โฟร์ เช่นเคย เพราะไม่รู้จะเอาอะไรลงอะนะ โดยวันนี้ ก็จะยังทำตาม scenario เหมือนเดิมก็คือสิ่งที่ อัปเดตเข้ามาในเกมและยังไม่ได้เล่นหนึ่งในประเทศนั้นที่อัปเดตและยังไม่ได้เล่นก็คือบัลแกเรีย บัลแกเรียเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นอักษะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแบบโดนบังคับนำโดยบอริสที่สาม โดยในเกมนี้ สาย skill tree ไม่ใช่ skill tree พูดผิดอ่าสายของ ไอค่า political อะไรเงี้ย อ่าเพิ่ง add เข้ามาในเมื่อ ประมาณ หนึ่งจุดสิบ จุดอะไรก่อนหน้าอันล่าสุดนี้เนี่ยแหละจำไม่ได้ละ โดยเป็นสายที่เข้ามาค่อนข้างใหญ่และก็วุ่นวาย blah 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 เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่า มาดูอ่านสักหน่อยละกันตั้งแต่สงคราม Liberation สงคราม ประกาศความเป็นอิสรภาพตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด และการประจนภัยของ อ่าซื้อสัญญาซานสเตฟานโนโดยฝั่ง ประชาธิปไตยของตะวันตกบัลแกเรียก็ ใช้ ใช้เวลาในประวัติศาสตร์อย่างแบบ อ่ามีการมีปัญหาและก็เป็นการหักหลังกันในกลุ่มของบอลข่าน และในฐานะการที่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่แพ้เพราะว่าเป็นใช่เมื่อก่อนบัลแกเรีย บางรู้สึกบัลแกเรียจะอยู่กับ Central Power แต่เหมือนตอนนั้นจะยังอยู่ในช่วง ของ อ่า อะไรนะ ออสเตรียฮังการีแล้วมั้งรู้สึกจะโดนบังคับ บัลแกเรียก็เลยเสียพื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ด้วย ในเกมนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อ่าเรามีปัญหา ไอ เอ็ม อาร์ โอ มันคืออะไรวะ เป็นกลุ่ม Organization สักอย่างนี่แหละ โอ้โห ยับ แย่อะ Stability ลบสิบเลย ต่อไปก็ Army Restriction โอ้เลวเลวจัดๆเลย แล้วเราก็มี อ่า Second National Charter อะไรสักอย่างอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ โหเลวร้ายว่ะ แย่ แต่เรามี โอ้โห Prussia of the Balkan Restore the Hungarian เอ้ย Bulgarian รู้สึกจะเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้ไม่ได้เรียนนะนะ แล้วก็ The Fatherland Front โอเค ถ้าชอบก็ like sub แค่นั้นแหละ ไม่ขออะไรเท่าไหร่หรอกเนาะ อ่ะแค่มันเถอะ เลยไปเลยดีกว่า อ่า regular แล้วก็จะไม่เอาตัด non ตัดเป็น historical เอ ไอ ออก จะได้เพิ่มความสนุกนะนะ มา อู้โคตรไวเลย <laughs> ครั้งนี้ไว ครั้งนี้ไว ปกตินี่ช้า Field Marshal ใช้ได้ ไม่ไม่เลวอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ เรา อย่างนั้นก็มีปืนแล้ววะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอเค ไม่ได้วิจัยรถถังเหรอ อะไรจริงดิ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า เริ่มต้นได้เลวร้ายสุดๆเลยแฮะ ยังดีหน่อยที่มีสามช่องวิจัย เออ สร้างอะไรได้บ้างเนี่ย โห ก็ได้วะ เอ๊ะโรงงานก็ไม่ได้เลวร้ายนะเนี่ย โห manpower เรามีคนร้อยสิบเอ็ดคนโคตร อ่า ทำไมถึงมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย เรามาดูหน่อยสิ เรามีอะไรบ้าง เรามี Power of the Tsar กับ Oppress the Royal Dictatorship และก็มีกลุ่ม เกี่ยวกับการวิจัยโรงงานว่าว่าว่าไหนดูหน่อยสิ คอมมิวนิสต์ ประชาธิปไตย Balkan Confederate เข้าร่วมสัมพันธมิตร แล้วก็มี The Tsar Regime กับ Right Wing จริงๆก็อยากเล่นเป็นประชาธิปไตยนะ แต่คงจะไม่ใช่วันนี้ คงจะคงจะลง Greater Balkan เนี่ยแหละนะอ่ะ Power the Tsar เลยดีกว่า ใช่ เอาอำนาจมาให้กษัตริย์ เอามา อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือกลุ่ม อะไรอะ National Social Movement Union Board Socialistic Zveno พวกนี้คือกลุ่มอะไรเนี่ย ไม่เห็นรู้จักเลย Faction ในบัลแกเรียนมี Faction ในบัลแกเรียนมี Faction นี่เหรอเนี่ย เออ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแฮะ อย่างน้อยก็ Faction อ่าโอเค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 ประเทศของเราถูกแบ่งเป็นหลาย Faction Social Movement และก็แบน Political Organization ซาต้องจัดการเรื่องนี้ซะ ใช่ จัดการซะ Destroy อ่า Royal Visit เวียนนา แล้วก็มี ban state ban นู่นนี่นั่น blah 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 เอ้า ไม่ได้เหรอ บู มีแบบแบนมันทุก faction ไหมแบบแบนมันทุก faction เลยแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะ <laughs> เพราะเราเป็นซาอำนาจอยู่ที่ซาทำไมต้องมี faction ล่ะ ใช่ไหมล่ะ อืม Restrain the Army Organization สิ จังหวะนี้มันต้องใช้อ่ะนะ เอ่ม มีอันไหนเพิ่ม stability ไหม ไม่มีเลย เยี่ยมไปเลย ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ โอ้ อืม nice ไม่อ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ใช่สายกษัตริย์อ่ะ วันนี้ วันนี้ยังไม่อยากเป็นกลุ่มขวา อยากเป็นกษัตริย์อ่ะ ไม่กษัตริย์มันก็ขวานี่นะ Mr. Organization ที่เหลือก็ ถึงเวลานำอำนาจเข้าสู่กษัตริย์เพิ่มขึ้น เอามา อันนี้คืออ๋อ ต้อง support ดี พี เยอะหน่อย ดี พี คือกลุ่มไหน <laughs> เออไม่รู้อ่ะ ขอขอหยุดก่อน ขอหยุดก่อน มันหลาย faction กันจังเลย อ๋อ ต้องโปรโมท อ่า Bulgarian Nationalism ก่อน เชื่อเลยว่าต้องหันมาทางนี้เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มโรงงาน มันไม่มีโรงงานเลยอะตอนเนี้ยมันเราไม่มีอะไรเลยอะเรามีโรงงานสิบห้า ฮือพูดตรงๆนะ ชอบวิธีแบบไปเยี่ยมแล้วแบบเพิ่มเพิ่มความนิยมของกษัตริย์จริงๆเลยอะคือแบบชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดเนี้ย แต่ในเกมมันแบบ <laughs> ง่ายเลยอะชอบจริงๆเลย ต้องหาวิธีลบไอ้ค่าแบบ พวกแบบ ที่มันติด buff เอ็ม ไอ อาร์ โอ หรือไม่ก็ไอ้ Army Restriction ให้ได้อะในนี้มันทำยังไงเอ่ย อันนี้คือมันเล่นสดไง ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะ ปกติแอบดูสายมาสักรอบสองรอบอะอันนี้ไม่ได้ดู ซาต้องการ support จากประชาธิปไตย subject เพื่อเติมเต็ม vision ในการรวมบัลแกเรีย อ๋อ ก็เลยมีทำการ อ่ะ อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม ก็เลยมีทำการเหมือนกับ อ่ามีทำเป็นการมีการเลือกตั้งจะได้ปล่อยให้แบบ <laughs> คือมันอันนี้กันเองอ่ะ แล้วก็ แล้วก็จังหวัดอันยึดแม่งเลยประมาณเนี้ย อ่า plot <laughs> plot again Boris ซาบอริสว่าเดวันนักบูบิลี the country แต่มันก็แค่อ่า authoritarian regime อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ authoritarian มันมันเป็นมันเป็นคำทางการเมืองอ่ะ ทางนี้นึกไม่ออกอ่ะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวแปะคำแปลไว้นั่นเลยนะ นั่นก็คือเราไม่เชื่อนั่นแหละนะ เราต้องการอ่ากษัตริย์ที่แท้จริงที่ไม่ใช่ dictatorship อ่าเผด็จการนะนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เรา Return of the Tsar Ferdinand อืม โอ้ย ไอ้วอโกนี่มึงมึงใหญ่เวอร์ แต่มันก็ลงไปเฟดแล้วบอลข่านได้ใช่ไหมอ่าใช่เดอะบอลข่าน ฮ่าฮ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ อืมมันน่าจะมีให้แบบ ปะทะกับชาวบ้านอยู่สิเนาะ <laughs> ปะทะกับประเทศอื่นบ้านอ่ะ เออจริงๆเป้าหมายก็แค่เอาซากลับมานั่นแหละนะ หมายถึง ซาเฟอร์ดินานด์น่ะ จริงๆจะตั้งเป็น Regency Council ก็ได้แหละแต่ไม่อะซาดีกว่ากษัตริย์ที่แท้จริง ได้ไหม rearmament ได้ไหม ขอให้มันได้เถอะนะ <laughs> ถ้ามันไม่ได้ก็เซ็งแค่นั้นแหละติดแงกอยู่ตรงเนี้ย ปาเกนบอริส มันต้องรอบอริสตายก่อนได้เหรอ ต้องรอบอริสตายก่อนได้แฮะ <laughs> เออฟรานเกนบอริสโอเคต้องจัดการนู่นนี่นั่นก่อนอีกสักพักแหละ ระหว่างนี้ก็ เอาเรื่องอื่นก่อนละกัน อืม เรารอก่อนได้ไหมเดี๋ยวก็จะอันนี้แล้ว <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นซาแล้วรอสักเดี๋ยวนะ เป็นไงบ้าง ไอ อังกฤษ มึงนี่มันเอ้ย ไอ้เชี่ยอังกฤษ เอ้ยแม่งน่าหมั่นไส้ชิบเป๋งเลยทุกครั้งที่เล่นเกมนี้เนี่ยอังกฤษแม่งตัวปัญหาตัวดีเลยมึงการันตีมั่วซั่วมึงปฏิเสธนู่นนี่นั่น แม่งเอ้ยน่าโมโหชิบเป๋งเลย โอเคโอเคไอ้เชี่ยอังกฤษเดี๋ยวกูจะหาทางจัดการมึงในเกมอื่นให้ได้เลยคอยดูสิมีวิธีฉีกสัญญาเหี้ยนั่นไหมเนี่ย ต้องอยู่ในสงคราม faction ที่ไม่ใช่เดียวกันกับอังกฤษ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฉีกสัญญาเชี่ยนี่แหละโอเค Execute Order หกสิบหก ฮะ อยู่ก็ได้พื้นที่มาเฉย <laughs> โทษทีนะสาไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนคนเราต้องเปลี่ยนคนอื่น โอเคเฮ้ยก็จะสิก็จะได้สักทีนะ เฮ้ยในที่สุดก็จะได้สักที The Return of the Tsar Ferdinand ที่หนึ่ง ว่าแต่ซาเฟอร์ดินานด์เขาอยู่ ไม่รู้สิไม่ค่อยมั่นใจประวัติศาสตร์แฮะ ถ้า ปฏิเสธ <laughs> กูนี่รอกดปฏิเสธอย่างนานเลยพูดตรงๆนะ Circle Circle เอ่อโดนเอ็นสักก่อน ลดเวลาสักเดี๋ยวสิ คะแนนเท่าไหร่นะตอนเนี้ย ครึ่งครึ่งเหรอ มึงหลงอยู่นู่น ยูนิตเขามีเท่าไหร่เนี่ย สี่ถึงสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอามาจากไหนวะ ดีหน่อยที่ unit ต่างฝ่ายมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันเลย encircle ได้ค่อนข้างง่ายหน่อยถึงแม้ว่าจะไม่มีอันนี้ก็ตาม โอเค เดี๋ยวได้ซามาละแต่เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก่อนเอาอย่างอื่นก่อน อย่างนั้นก็เคลียร์ปัญหาไปได้แล้วอย่างหนึ่งละกัน เรื่อง manpower กับอะไรนะเดี๋ยวว่ากันทีหลังละกัน อย่างน้อยก็มี manpower มาบ้างละ เออเขาตีกันละทางนี้ยังตีไม่ได้เลยเชี่ยแม่งโคตรใหญ่เลยคนเซนเทนแม่งโคตรใหญ่เลย และอิตาลีเข้าร่วมสัมพันธมิตรอ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อใช้วิธี influence เข้าไปนั่นน่ะเองแล้วก็ subjugate โอ้ ไม่เป็นไร มีใครอยากเข้าบอลข่านบ้างเอ่ยมีใครอยากเข้าบ้าง อยากเข้าบอลข่านกันหรือเปล่า มาเป็นส่วนหนึ่งของปั๊บเป็นเรา สนใจกันไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ ฮะ มึงเป็นคอมมิวนิสต์ แต่มึงอยู่กับ ฟาสซิสต์ ฮะ ฮะ ฮะมึงเป็นคอมมิวนิสต์แต่มึงอยู่กับฟาสซิสต์เชี่ยอะไรวะเนี่ยฮะ เออพูดตรงๆเลยนะมันไม่ตรงกับความหมายที่ต้องการแล้วเป้าหมายที่คิดไว้ก็คือไม่คิดว่าแบบ <laughs> เยอะอังกฤษจะกลายเป็นฟาสซิสอะแล้วก็แบบไปดึงนู่นนี่นั่นมา แล้วก็แบบไม่ได้คิดอะว่าจะมีการตั้งแบบ ไอ้ คอนดอนซอนท้องอะไรเนี่ย ให้เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยคอนดอนซอนทอนเนี่ยโรมาเนีย คือไม่คิดว่าโรมาเนียจะเป็นหัวหน้า faction ได้ไงแล้วแบบ รอบเรานี่คือเป็นไอ้คอนดอนออนท้องอะไรกันหมดเลย แล้วด้านล่างเขาก็ไม่รับด้วยเพราะว่าเขาเป็นประชาธิปไตยมีสิทธิ์ค่อนข้างน้อยที่เขาจะเป็น subjugate เจนะนะ มันก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้อะแต่แบบมันคงจะเป็นสัปดาห์เลยอะแบบยาวเลยอะ <laughs> คือต้องทำเป็น part แบบเจ็ดแปด part ด้วยนะมันแบบ เพราะว่าเราเจอทั้ง Army Restriction แถมยังปัญหาเรื่อง Manpower อีก แต่เป้าหมายของวันนี้จริงๆก็คือดึงเปลี่ยนซาร์อะไรนะ ซึ่งเราก็ทำได้แล้วแล้วก็ออกมาเป็นไอ้ Greater Bulgarian Federation เรียบร้อยแล้ว ก็ เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าไงหนึ่งใน challenge ที่ทำให้แอดรู้สึกแบบย่ำแย่อีกแล้วอะนะ อ่ะใช่ไหมเด็กเรื่องนั้นก็ว่ากันไป ก็ถ้าอยากให้เล่นต่อก็บอก จะเก็บ save เอาไว้ เก็บ save ไว้ก่อนเลยละกัน ก็ถ้าอยากให้เล่นต่อ ก็ถ้าอยากให้เล่นต่อก็บอกออก คอมเมนต์อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ <laughs> วันนี้ก็ขอพอก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายนะฮะ